สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแต่งหน้าวิดีโอแรกที่พิมทำนะคะหลังจากไปตัดผมมาเมื่อวานนะคะแต่ว่าวิดีโอนี้จะได้ปล่อยเมื่อไหร่นั้นอาจจะผมยาวถึงกลางหลังแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าวิดีโอที่ทำไว้รอคิวจะ publish กันยาวนานพอสมควรค่ะโอ้ลิปสติก เยอะนิดนึงนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยแต่งลุคที่เป็น request นะคะลุคชื่อจากวงที่ชื่อว่า Sistar นะคะพิมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกเสียงถูกหรือผิดยังไงนะคะอาจจะมีสำเนียงเกาหลีอะไรก็ไม่เกี่ยวข้องเป็นวงนักร้องเกาหลีนะคะที่น้องส่งรูปเข้ามาให้พิมพ์เออมันสวยดีนะแต่ว่าเออมันก็ยังแต่งออกไปข้างนอกได้นะคะถ้าเกิดคุณแต่งไปข้างนอกถ้าเกิดคุณจะไปกลางคืนเนี่ยลุคนี้ perfect นะคะแต่ถ้าเกิดไปกลางวันอาจจะลดปากลงบ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะคะลุคนี้แต่งไม่ยากค่ะไปดูกันเลยดีกว่าแรกนะคะวันนี้พิมพ์ใช้สองนี้มาผสมกันนะคะสองอันนี้นี่คืออันที่ฝากยายหิ้วมาจากอเมริกานะคะเป็นของยี่ห้อ
ขั้นตอนแรกนะคะ
Hard Candy นะคะข้างนี้จะเป็นแบบ Face and Body Luminizer นะคะจะเป็นสีชมพูชมพูแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Face Primer นะคะผสมกันประมาณแบบนี้คืออยากจะให้มันดู glow glow จริงๆแล้วก็ไม่เคยลองนะคะเพราะว่าแบบกลัวมันจะวิ้งเกินอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ลองดู มันแต่งลุคเกาหลีลุคเกาหลีอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> อ่ะลองดู ป้ายไปนะคะ โหดูสิมันเกิดเงาแบบว่า glow ขึ้นทันทีเลยนะคะภายใต้แต่ไม่ต้องกังวลใจเพราะเดี๋ยวยังไงก็ตามเราจะลงรองพื้นทับอยู่ดีนะคะมันก็จะแบบ glow จากข้างล่างทะลุรองพื้นขึ้นมาข้างบนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อยๆลงไปนะคะแล้วก็ เกลี่ยให้เรียบเนียนเมื่อลง primer เสร็จเรียบร้อยนะคะพิมจะลงรองพื้นตัวนี้นะคะอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะของปูป้านะคะปูป้า Active Light นะคะเบอร์ที่พิมใช้คือเบอร์ศูนย์สองนะคะพิมบีบมาทิ้งไว้บนหลังมือประมาณนี้มันกำลังจะไหลเลยนะคะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างใสตัว Active Light ที่เขาบอกมันช่วยทั้งควบคุมความมันอะไรแบบนี้นะแล้วก็ เอ่อ ทำให้แบบกระจายแสงหน้าดูสว่างอะไรประมาณนี้ก็เลยเลือกอันนี้มานะคะเพราะว่ามันจะได้เข้ากันกับเจ้าตัว primer แล้วก็ luminizer ตอนแรกที่เราลงไปนะคะหนึ่งปั๊มนี่คือแบบสำหรับพิมพ์นี่คือเกินพอสำหรับหนึ่งใบหน้านะคะ ก็เช่นกันพิมพ์ก็ใช้มือนี่แหละค่ะขี้เกียจถึงแม้ว่าตอนที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกันกับแปรงมันจะดีเลิศอะไรอะไรอย่างงี้นะพิมพ์ก็ ไม่อะใช้มือละกัน เอาความเคยชินเข้าว่าแล้วก็ความสะดวกของเราด้วยเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะการลงรองพื้นนะคะค่อยๆลงช้าๆทีละน้อยแล้วเกลี่ยถ้าไม่พอค่อยลงเพิ่มนะคะไปตามจุดที่คุณต้องการถ้าเกิดจุดไหนที่แบบว่ามีด่างดำอย่างพิมพ์ปะตอนนี้เริ่มมีจุดนะคะแล้วก็ตรงนี้ที่มีเนี่ยต้องเคลียร์ออก <laughs> ยิ่งเคลียร์ยิ่งมีแต่รอยรองพื้นนะคะก็คือพิมพ์จะมีแบบกระอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่พิมพ์ก็จะ เอ่อแต้มตรงนั้นเยอะเป็นพิเศษร้อยมันแห้งนิดนึงแล้วค่อยกลับมาเกลี่ยนะคะ มันก็จะทำให้รองพื้นเนี่ยมันหนามากกว่าจุดอื่นนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยปกปิดค่ะลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยรอให้เขาซึมสักพักนึงนะคะ ให้มันเซ็ตตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยวันนี้พิมใช้แป้งที่เป็นแป้งแข็งไม่ผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Aviance นะคะ รุ่นใหม่ของเขานะคะ เบอร์ที่พิมใช้คือเบอร์ พี พี ศูนย์ ศูนย์ นะคะ Lucent Ivory หน้าตาสีเป็นแบบนี้นะคะ ก็ใกล้เคียงกับสีผิวพิมมากเลยพิมจะใช้แปรงในการลงนะคะ จริงๆเขาให้พัฟมาด้วยนะคะ แต่เป็นพัฟเล็กๆแบบนี้พิมก็ไม่ค่อยชอบ ถ้าอยู่บ้านเนี่ยใช้แปรงใหญ่อย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพิมมีเอ่อเขาเรียกขั้นตอนเพิ่มพิมมาจากการที่ใช้แปรงใหญ่ลงแป้งเดียวคือหลังใช้แปรงใหญ่ลงแป้งแล้วเนี่ยตอนขั้นตอนสุดท้ายพิมใช้แป้งแปรงอันเล็กๆนะคะ มาลงแป้งในจุดที่แบบแปรงอันใหญ่เข้าถึงยาก เพราะต้องบอกตรงว่าแปรงอันนี้มันนับว่าใหญ่มากสำหรับหน้านะคะ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเข้าตามซอกหรือตามเปลือกตาอะไรแบบนี้นะคะ เข้ายาก เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแบบเงาเงาแบบนี้นะคะทำให้ต้องใช้แปรงอันเล็กอีกอันนึง แต่ถ้าเกิดคุณใช้แปรงที่มันเล็กกว่านี้อยู่แล้ว คุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แปรงเล็กอีกอันหนึ่งก็ได้นะคะ แต่บังเอิญว่าพิมพ์ใช้นี้ไปแล้วอ่ะ ก็ไม่อยากจะแบบ <laughs> ล้างอันนี้ล้างอันนั้นล้างแปรงหลายอันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่พิมพ์ต้องการ คุณอาจจะชอบล้างแปรงก็ได้ นะคะก็ลงทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเยอะมากจากนั้นเนี่ย วันนี้เรามาเฉดหน้าก่อนเลย เพราะว่าตามแบบนี้นะคะ คือเขาก็เฉดหน้ากันพอสมควร รวมไปถึงว่าตรงช่วงแก้มเนี่ยเขาไม่ได้ลงสีอะไรมากมายนะคะ เหมือนกับว่า shading ให้มันเกิดเงา แล้วก็จบแค่นั้นนะคะ โดยเฉพาะยิ่งหน้าสไตล์เกาหลีเขาเรียวอยู่แล้วนะ จริงๆแล้วพิมว่าไม่ต้องเฉดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็พิมเลือกตัวนี้มานะคะ นี่จะเป็น Blush by Three ของเอ่อ Sleek นะคะ อันนี้จะเป็น palette ที่ชื่อว่า Sugar นะคะ เบอร์สามหกสี่ สีที่พิมจะใช้จะเป็นสีนี้นะคะ สีมันปรี๊ดมากเลยที่ถามจริงๆเหอะ จะกล้าปัดแก้มสีนี้เมื่อไหร่ดี สีนี้โอเคนะคะ แต่สีนี้จะเป็นวิงนะคะ สองสีนี้จะเป็น matte นะคะ นั่นโอเคลอง ปัดทิ้งที่มือบ้างอะไรบ้างนิดนึงนะคะ เพราะบางทีถ้าเกิดมันเยอะปื้ดลงไปแล้วมันจะลำบากนะ เพราะเราลงรองพื้นอะไรไปแล้วด้วย ถ้าเกิดมานั่งลบอีกทีเดี๋ยวมันอ่าเห็นไหมคะ ให้มันเกิดเงาเงานิดๆอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะ นิดหน่อยพอ ให้แบบมันนวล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 นะคะ แล้วก็ใครที่มีความกังวลใจตรงไหนก็ shading ไปนะคะ อย่างพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นช่วงกลางนี้ บางคนหน้ายาวนะคะ ก็เฉดหน้าผาก เฉดคางทิ้งออกไปนะคะ อะไรประมาณนี้ ใครที่หน้ากว้างก็เฉดข้างๆให้มันเข้ามา อย่างพิมพ์เนี่ยพิมพ์จะเฉดตรงโหนกแก้มนี้เป็นประจำนะคะ คือ shading เนี่ยไม่ได้เฉดจุดเดียวกันเสมอ มันขึ้นอยู่กับใบหน้าของคุณ พิมพ์มีวิดีโอชุดที่เป็นแบบไปเรียนแต่งหน้าของ เอ็ม ที ไอ มาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจแบบ พื้นฐานการแต่งหน้าทั้งหมด การดูการอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์เอาที่ไปเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มาพูดให้ฟังเอาไว้ในวิดีโอเป็นสิบวิดีโอเป็น playlist แนะนำให้เข้าไปดูนะคะ จะได้ทราบว่า เอ๊ะแล้วหน้าอย่างเราล่ะ เราจะเฉดยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ของพิมเนี่ยพิมชอบเฉดนี้เพราะว่าเวลาที่ดูใกล้ๆอย่างเงี้ยจะไม่เห็นแต่เวลาถ่ายรูปไกลๆเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นรูโบตรงนี้ไปนะคะมันทำให้เวลาถ่ายรูปแล้วมันเห็นว่าเป็นรูโบอย่างชัดเจนก็จะชอบใช้สีเข้มเนี่ยค่ะ เฉดลงไปนะคะแต่การเฉดลงไปตรงนี้เนี่ยเวลาอาบกลับมาบ้านอาบน้ำกรุณาอย่าลืมล้างเครื่องสำอางให้มันไปถึงตรงจุดนั้นด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เครื่องสำอางเกาะติดอยู่ตรงนี้นะคะ ในวันที่เราออกไปถ่ายรูปมากๆก็แนะนำให้เฉดจัดหนักเพื่อที่ว่าจะได้ไม่แพ้คนอื่น <laughs> ประเด็นก็คือว่าบางทีเราไม่ได้อยากจะเฉดมากมายแต่ถ้าคนอื่นเฉดมาเยอะๆแล้วมีเราคนเดียวไม่ได้เฉดเราจะหน้าเป็นกระด้งเลยนะคะจากประสบการณ์เนี่ยพิมก็ไม่ได้เป็นคนชอบแต่งหน้ามากมายเลยโดยเพราะยิ่งวันธรรมดาธรรมดาจะแบบแทบจะไม่ได้แต่งเลยนะคะเดี๋ยวนี้ตื่นมาก็ปะแป้งปัดแก้มนิดเดียวทาลิปกลอสแล้วก็ออกจากบ้านแต่ว่าถ้าวันไหนที่เราไปเจอคนเยอะๆเนี่ย <laughs> มันต้องจริงๆนะเพราะว่าพิมชอบเอาผมขึ้นหรือเปิดหน้าด้วยนะคะบางคนอื่นบางคนที่แบบเขาชอบผมปิดหน้าบ้างอะไรบ้างมันก็ยัง พลางไปได้หรือว่าของเราพอทำผมแบบเปิดปุ๊บเนี่ยตายแล้ว หน้าสีขาวจังหานะคะว่างวาบมันเลย อย่างเยอะอะไรประมาณนี้นะคะก็ของพิมตอนนี้พิม shading ประมาณนี้พิมคิดว่าโอเคแล้วนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวปัด แป้งออกจากคิ้วนิดนึงนะคะคิ้วนี่ก็คือสักสามมิติไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูวิดีโอพิมหรือดูวิดีโอพิมเป็นครั้งแรกๆนะคะนี่คือสักมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นมามีคิ้วนี้เลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องมาเขียนก็ประหยัดเวลาไปเยอะพอสมควรนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตากันเลยค่ะแต่งไกด์ตาหนึ่งข้างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้อีกหนึ่งคือวันนี้เนี่ยแต่งแบบว่าครบเลยคือข้างนี้ shading เลยที่จมูกเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคุณจะเห็นว่าจมูกจมูกมี shading เรียบร้อยแล้วก็แบบว่าตาเตอ แต่ข้างนึงจะแบบเรียบๆ plain ๆอยู่นะคะเอาเทคนิคนี้มาจากในวิดีโอนะที่แบบเขาแต่งหน้าแบบข้างเดียวเลยแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับดวงตานะคะเริ่มด้วยการใช้ eye primer นะคะตัวนี้จะเป็นของ Hard Candy เหมือนกันคือมาเป็นเซตกับเจ้าสองตัวแรกที่ใช้ตอนแรก นะคะ หาซื้อที่เมืองไทยไม่ได้นะไม่ต้องถาม <laughs> แล้วก็ที่อเมริกาก็ต้องซื้อเฉพาะบางร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอดีตอนนั้นมันมีลดราคาที่ Target หรืออะไรประมาณนี้มันก็เลยให้แม่ถือมานะคะอันนี้ใช้เพียงเท่านี้เองนะคะ น้อยมากเพราะนั้นหลอดนี้ก็คือใช้ไปชั่วกาลนานเทินกันนะคะลงไปที่เปลือกตา นิดเดียวเองนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็นิดเดียวเองคุณจะลงเยอะมันก็จะ แฉะเกินไปนะคะ ฟึบรอให้แบบแห้งๆนิดหนึ่งพัดช่วยนะคะระหว่างนี้หลังจากนั้นนะคะพิมจะใช้เอ่ออายแชโดว์ที่เป็นเนื้อครีมนะคะมาเป็น base นิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นของ Benefit นะคะชื่อว่าชื่อสีว่า Birthday Suit นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ เปิดให้ดูนี่คือสี นะคะสีแบบออกเขาเรียกสีมอฟสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะพิมพ์ใช้แปรงแบบนี้หรือว่าจริงๆก็ใช้มือก็ได้แต่เนื่องจากว่าพิมพ์ใช้แปรงนี้จุ่มอันนี้ไปหลายครั้งแล้วพิมก็เลยพอกลับมาใช้อีกก็เลยใช้แปรงอันเดิมนะคะ จุ่มลงไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะ ก็จะติดขึ้นมา ทีนี้เราจะลงสีเนี่ยนะคะ ของอันนี้เนี่ยให้เข้มข้นที่สุดตรงช่วงหางตาแล้วก็บางๆของช่วงหัวตานะคะ เพราะว่าตามในแบบเนี่ยคือเสมือนว่าเขาแต่งตาน้อยมากแล้วก็มีอายไลเนอร์ให้เห็นนิดนึงนะคะ แล้วเป็นเน้นที่ปากหนักๆหลับตานะคะ แล้วก็จุ่มสีลงตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆวน แล้วลากที่เหลือเข้ามาตรงหัวตา ก็จะเป็น base ค่ะ ดูเงาเงาสีมันก็จะทำให้อายแชโดว์ที่เราจะลงหลังจากนี้เนี่ยมันติดดีมากยิ่งขึ้น คือเพิ่มจากตัว อายแชโดว์ primer ไปด้วยเลยนะคะ เพราะนี้มันทำให้สีที่คุณลงเนี่ยมันชัดมากยิ่งขึ้นด้วย แปรงแบบนี้มันนุ่มดีเนาะ เวลาลงบนเปลือกตาแล้วมันแบบสบายนะคะ อันนี้หลังจากใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดให้ดี ปิดให้สนิทสุดๆ เพราะว่าพวกแก้วแบบนี้ค่ะ ต่อให้คุณปิดสนิทมากบางทีมันก็จะค่อยๆแห้ง มันก็จะหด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 ลงเรื่อยๆนะคะ จากนั้นสีสันที่จะใช้ในวันนี้นะคะ สีบนดวงตานะคะ จะใช้เป็น palette ของปูป้านะคะ ชื่อว่า พูพาร์ทนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นตัว T นะคะ พูพาร์ทนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ จะเป็นสีแบบ สไตล์เหมือน Naked สีแบบ เออเขาเรียก natural อะไรประมาณนี้นะคะ สีที่จะใช้วันนี้หูใช้หลายสีเหมือนกันนะคะ ก็คือพิมจะใช้สีนี้นะคะ ลงที่บนเปลือกตาก่อน เสร็จแล้วเนี่ย เอาสีนี้นะคะ ผสมกันเคาะผสมกันไปกันมานะคะ แล้วก็ลงตรงช่วงหางตา เอาอันนี้กับอันนี้ลงที่ใต้ตา เอาอันนี้ทำเอ่อทำเขาเรียกว่าอะไรคะ ให้ตาข้างล่างมันเป็นถุงอะนะคะ แล้วก็ใช้สีนี้ในการลงที่ใต้คิ้ว ค่อยๆลงกันไปทีสีนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้เรามาเริ่มที่การลงทั่วทั้งเปลือกตาตรงช่วงด้านหน้าก่อนนะคะ พิมพ์ใช้สีนี้ค่ะ สีนี้จุบเลย นี่ให้มันแบบว่าแวบๆอย่างนี้นะคะ ตอนแรกไปหยิบ Naked มาแล้วนะ จะใช้ Naked แต่พอก็อ๋อหยิบอันใหม่ไม่ใช่บ้างนะคะ เดี๋ยวจะเบื่อนะคะ เห็นใช้กันแต่ Naked นะคะ สีนี้สวยดีชอบมันดูแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติแวบๆวิ้งวิ้งอะไรแบบนี้นะคะพักหลังนี้ชอบสีสไตล์แบบนี้ จากนั้นนะคะ ใช้เป็น หาแปรงไม่เจอ ใช้เป็นสีนี้ สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ แตะแต่น้อยเคาะทิ้งแล้วก็มาลงตรงช่วงหางตา เป็น V แล้วก็ V สูงๆขึ้นไปนะคะ แต่ให้ก้นกลมนิดนึง เกลี่ย ค่อยๆลากสีเข้ามาค่ะคือเวลาที่จุ่มสีจาก palette มาครั้งแรกเนี่ยสีมันจะเจ้มจนที่สุดถึงแม้คุณจะเคาะทิ้งแล้วถูกไหมคะเพราะนั้นให้ลงตรงจุดที่เราต้องการสีให้มันเข้มที่สุดเอาไว้ก่อนถ้าเกิดคุณแบบรู้ว่าสีมันจะเข้มสุดนี้ใช่ไหมแต่ดันไปเริ่มแปะที่ตรงนี้ก่อนถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเข้มเกินไปถึงเวลาคุณเกลี่ย blend มันจะ blend ค่อนข้างยากมันเสียเวลาแล้วที่สำคัญคือบางทีการ blend ไป blend มาเนี่ยมันเจ็บเปลือกตานะคะก็คือให้พยายาม นึกก่อนว่าเออสีที่เข้มที่สุดจะให้มันไปอยู่ตรงไหนแล้วค่อยเอาแปรงจิ้มลงไปตรงนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยออกไปตรงจุดที่มันต้องการสีที่เบาบางจางกว่านะคะ อะไรประมาณนี้ นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าสีน้ำตาลที่คุณลงเนี้ยมันเข้มไปอย่างที่บอกคุณก็สามารถจะเอาสีนี้ค่ะที่ตอนแรกบอกว่าผสมกันสองสีนี้ลงตรงช่วงตาก็คือเอาสีนี้มาช่วยเบรกสีนี้ลงไปได้นะคะแต่ตอนนี้พิมจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะจากนั้นก็ไปลงที่ใต้ตาบ้างนะคะนี่ใต้ตาพิมเปลี่ยนมาใช้แปรง ที่เล็กลงนะคะใช้แปรงอันนี้แล้วก็จุ่มลงในสีนี้แหละค่ะสีทองอันเดิมนะคะแล้วก็จะใช้สีนี้ด้วยสีอ่อน นะคะเอาสีทองอันเดิมลงก่อนนะคะ ลงที่แนวขอบตาด้านล่างเลย คือ อุตส่าห์พยายามนอนนะคะไม่รู้เท่าไหร่นะคะเพื่อให้ขอบตาไม่คล้ำริ้วรอยไม่มาตาไม่บวมนะคะยกหมอนซะสูงเอาแตงกวาโปะอะไรแบบนี้อะไรนะแต่ถึงเวลาคุณสไตล์เกาหลีเธออยากจะแบบว่ามีมีถุงใต้ตา <laughs> นะอืมแล้วก็ต้องสร้างกันเข้าไปนะคะทีนี้อีกอันหนึ่งนะคะเปลี่ยนมาเป็นแปรงแบบนี้หัวเล็กๆหน่อยนะคะเราเอานี่ค่ะสีนี้ที่มันเป็นสีแบบ สีธรรมชาติสีออกแบบคล้ายๆเขาเรียกสีที่เอาไว้ใช้ shading ตรงจมูกอะซึ่งสีเนี่ยค่ะมา shading ตรงจมูกด้วยคือเป็นสีที่เข้มกว่าผิวเราสักนิดหน่อยเท่านั้นนะคะเราเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดเงาเสมือนว่ามันเป็นเบ้าขึ้นมาตรงนี้นะคะก็คือลงแนวที่อยู่ต่ำกว่าสีอ่อนเมื่อกี้ที่เราลงไว้เป็นไกด์แล้วนั่นเองนะคะค่อยๆสไลด์ไล่ไป มึนจริงๆ ทำไมถึงอยากได้ถุงใต้ตาแต่ก็พูดตามตรงนะพอปิดสองข้างเนี้ยค่ะข้างที่ทำไปถุงใต้ตามันตามดูโตกว่าจริงเออก็ต้องยอมรับนะเขาก็ช่างคิด แต่ว่าไอ้เทรนด์ที่ของเกาหลีที่เขาแบบว่าไปผ่าใส่ถุงใต้ตาเลยพิมพ์ว่ามันก็แรงไปนิดนึงนะเพราะว่าอาจจะหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะเทรนด์เปลี่ยนไม่อยากมีถุงใต้ตาแล้วก็ได้แล้วคุณไปผ่าใส่ไปแล้วมันแล้วถึงเวลาต้องไปดึงออกนะ เจ็บหลายรอบเกินไปนะคะใช้นี่แหละสีน้ำตาลเทาๆอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะ ลงซะ เห็นไหมก็จะดูเหมือนกับว่ามีถุงใต้ตาขึ้นมาในบันดลนะคะ พยายามวาดให้มันแบบกลมกลืนโค้งๆไปกับใบหน้าเรามากสุดนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเฟกเกินไปนะคะของพิมพ์ตอนแรกดูก็ตายมันหลอกตามากเลยนะคะจากนั้นนะคะพิมพ์ใช้ แปรงอันนี้อันเดิมที่ลงสีตรงขอบตาล่างเนี่ยนะคะเอามาจุ่มลงในสีที่อ่อนกว่านั้นอีกนะคะแล้วก็วิ้งกว่านั้นอีกเพื่อให้มันชัดเพื่อให้ขอบตาด้านล่างเนี่ยค่ะมันดูชัดมากยิ่งขึ้น ว่าฉันสร้างเธอขึ้นมาแล้วนะ ให้มันรู้กันไปเลยว่ามีถุงใต้ตา ยิ่งคุณใส่สีอ่อนมากเท่าไหร่มันจะยิ่งเหมือนเด้งขึ้นมาเห็นไหมเหมือนกับอ๋อทำไม อยู่ๆก็มา เดี๋ยวอาจจะถูกไล่ไปนอนไปนอนเถอะตาบวมเชียวเอาแตงกวามาแปะสีอะไรแบบนี้นะคะ อืมประมาณนี้นะคะจากนั้นใช้ แปรงขนาดใหญ่นะคะที่ปกติใช้ไฮไลท์เนี่ยนะคะเอามาจุ่มลงในสีขาว แล้วก็ไฮไลท์ใต้คิ้วสักกระตือ นะคะแล้วก็สำหรับ ตรงจมูกเนี่ยนะคะพิมก็จะใช้สีที่เราใช้ในการทำถุงใต้ตาเมื่อสักครู่นี้นะคะในการ สร้างสันจมูกนะคะเนื่องจากว่าสไตล์เกาหลีเนี่ยจมูกเขาไปสร้างมากับคุณหมอละ ทีนี้สาวไทยจมูกแบนอย่างป้าถึงแม้จะฉีดมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยัง ยังไม่พอ ขอเฉดอีกหน่อย สีนี้นี่เป็นสีที่เหมาะกับการ shading มากเลยคือ palette นี้เนี่ยถ้าเกิดคุณแต่งหน้าครั้งแรกจะบอกว่ามันเหมาะมากนะมีสีอ่อนสีแวบสีด้านสีเฉดอะไรอย่างนี้นะคะหลายสีหลายเฉดมากเลย work อะ palette นี้ถือว่าใช้ได้ผ่าน ให้ผ่านนะคะ แล้วก็ของอิตาลีอ่ะก็คุณภาพดี หลังจากแต่งหน้าหลายๆครั้งก็จะรู้ว่าของพิมพ์เนี่ยต้องทำให้มันเป็นเงาตรงช่วงนี้นะคะเพื่อให้มันดูเหมือนกับหน้ามันแบบมีมิติออกมานะคะสำหรับหน้าคุณคุณอาจจะต้องลองเฉดดูนะว่าเฉดแบบไหนเหมาะคุณมากสุดไหมตอนนี้พิมพ์มีจมูกที่มันดูแบบอุ๊ยเป็นสันขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จประมาณนี้นี่เองนะคะจากนั้นตามด้วยอายไลเนอร์ ทีนี้อายไลเนอร์เนี่ยมันเขียนไม่ยากหรอก <laughs> แต่เขียนหน้ากล้องเนี่ยมันยากนะคะเพราะน่าจะมีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะวันนี้พิมพ์ใช้เป็นโอ้อืมอายไลน์อะไรเนี่ยนะคะของ Etude House นะคะอันนี้ซื้อมาตั้งแต่ตอนไปเกาหลีแหละแล้วก็ยังใช้ไม่หมดสักทีที่เป็นแบบนี้นะคะก็ ต้องบอกว่า ปรับเสียนเขียนอายไลเนอร์บนจอแบบนี้นะคะก็ใช้วิธีการนี้นะคะเหมือนกับว่าลากจาก ขอบตาล่าง มาแล้วก็ต่อเส้นให้มันยาวขึ้นไปนะคะพิมก็จะต่อจากนี้ สองข้างองศาตาของพิมพ์สองข้างก็ไม่เท่ากันนะคะ สุดยอดละเป็นคนที่ <laughs> สองข้างไม่เท่ากันจากนั้นนะคะเมื่อคุณได้เส้นนี้ไปแล้วเนี่ยหลับตานะคะแล้วก็ลากกลับเข้ามา แล้วเพิ่มความหนาตรงนี้ตามความต้องการนะคะ พิมพ์ให้ตรงนี้หนานิดนึงเพราะว่า ตาสองชั้นหลบในเดี๋ยวมันจะไม่เห็นเอาซะเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติแล้วเขียนอายไลเนอร์สำหรับคนตาสองชั้นหลบในเนี่ยนะแนะนำให้เขียนเป็น inner ดีกว่านะคะ เขียน inner มันจะทำให้ดูแบบหนาตรงช่วงขอบขนตาเนี่ยมันดูแบบว่าฟูมากยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ได้ต้องเขียนอายไลเนอร์หนามากแล้วระหว่างวันมันก็จะไม่ไหลนะคะ ก็ต้องพัดกันแบบนี้นะคะสำหรับตาสองชั้นหลบในไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละซะก่อนนะคะ ก็จุ่ม อายไลเนอร์เพิ่มขึ้นมานิดนึง เช็คนะคะ ตรงช่วงขอบตาเนี่ยมันจะยังไม่โดนไม่ถึง ที่มันเละมันเลอะไม่ต้องไปกังวลนะคะ สามารถจะเขียนไปจนเสร็จก่อนได้ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพอมันแห้งหมดปุ๊บค่อยเอา cotton bud มาเขี่ยทิ้งนะคะ อย่างเมื่อกี้ข้างเดียวพิมพ์ก็เละเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาเขี่ยทิ้งทีหลัง เห็นไหมมันจะเลอะไปเนี่ย ถ้าเกิดคุณตาสองชั้นแบบสองชั้นเยอะๆคุณก็อาจจะมีปัญหานี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับตาสองชั้นหลบในของพิมเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาหลักของชีวิตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยๆเขียนนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์รอมันแห้งแล้วไปเช็ดให้เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
เอาละค่ะใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะเมื่อกี้
ก็อย่างที่บอกใช้ cotton bud นี่แหละเขี่ยๆนะคะพวกที่เป็นแบบว่า เลอะๆทั้งหลายนะคะ ที่นี้สำหรับพิมพ์ในช่วงนี้เนี่ยนะความรู้สึกพิมพ์คือว่าหลังจากที่ใช้พวกอายไลเนอร์ที่เป็น liquid เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยอายไลเนอร์ที่เป็น liquid เนี่ยเราก็ไม่อยากจะเอามันจุ่มลงไปตรงใกล้ตรงแนวขนตามากเพราะว่าพิมพ์บอกตรงบางทีพิมพ์ก็กลัวว่ามันจะหยดติ้งเข้าไปในตาไม่รู้กลัวมากเกินไปหรือเปล่านะคะพิมพ์ก็เลยใช้วิธีว่าเขียนด้วยอายไลเนอร์ที่เป็น liquid ไปทั้งหมดก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาแบบดินสอเนี่ยนะคะ มาเติมตรงช่วงที่แบบเป็นแนวขอบตาที่ติดกับขนตา อย่างเงี้ยค่ะเอามาเติมตรงนี้ เพราะอย่างน้อยเนี่ยดินสอมันก็ทู่ๆนะคะ แล้วมันก็นิ่มๆมันควรที่จะนิ่มถ้าเกิดของคุณมันแข็งมากมันอาจจะไม่ดีนะเดี๋ยวมันจิ้มตาแล้วจะเจ็บนะคะ ก็เนี่ยค่ะเอามาเติมแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบทำให้ดูแน่นมากยิ่งขึ้นโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่เละไปไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเขียน inner พิมแนะนำว่าถ้าคุณไม่ติดไม่ไปต่อขนตาปลอมที่พิมพ์ต่อเนี่ยค่ะต่อขนตาถาวรเนี่ยนะคุณเขียน inner ไปแต่ถ้าเกิดคุณต่อขนตาถาวรแบบนี้นะคะแล้วเขียน inner แล้วโอ้โหพอแบบกลับมาแล้วคุณจะทรมานมาก เพราะว่าตอนล้างมันลำบากมากมันออกยากมากแล้วยิ่งเวลาล้างไปล้างมาแล้วขนตาก็จะหลุดออกมาเส้นสองเส้นช้ำนะคะ อย่าไปเขียนอย่าเขียน inner ถ้าเกิดคุณต่อขนตาแล้วต่อต่อต่อไปนะคะ เสร็จแล้วจากขั้นตอนนี้นะคะเออ ลงแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการให้เพิ่มความเนียนเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ก็ใช้แปรงใหญ่นี้ค่ะลงก่อนรอบหนึ่ง นะคะมันจะทำให้พวกที่เรา shading ไว้เลยพวกนี้มันดูนัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ปึ๊บเสร็จแล้วทีนี้มาถึง secret ของพิมพ์นะคะ ตอนนี้พิมพ์ใช้แปรงอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแปรงนี้เขาบอกว่าเป็นแปรง pointed foundation brush นะคะ แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้ใช้ลงเอ่อรองพื้นหรอกแต่พิมพ์ใช้ในการมาลงแป้งนี่แหละค่ะ พิมพ์ก็จะจุ่มแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงตามจุดที่ปกติเข้าถึงยากอย่างเช่น ตรงสันจมูกอยากจะแบบว่าเน้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงอย่างเงี้ย นะคะ ปีกจมูก และเจ้าเนี่ยดีด้วยนะคะสำหรับเวลาที่แบบถ้าเราแต่งหน้าแล้ว ฝุ่นอายแชโดว์ถ้าเกิดใช้แปรงใหญ่ปัดแล้วบางทีมันยังติดอยู่เนี่ยเอานี้ไปเขี่ยเขี่ยนะคะ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลิศอยู่ คุณมีแปรงอันเล็กๆใช้อันไหนก็ได้นะคะแล้วก็อันเนี้ยโดยเฉพาะยิ่งบางทีนะเอามาลงตรงเนี้ยค่ะ เหนือคิ้วให้มันดูแบบว่าคมมากยิ่งขึ้นนะโดยใช้แป้งนี่แหละไม่ได้ต้องใช้อะไรที่แบบว่ามัน ขาววาบเวอร์เกินไปนะคะรวมถึงมุมปาก พวกนี้ บางทีใช้แปรงใหญ่แล้วมันกะลำบากนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเป็นขั้นตอนที่ปี๊ดมากวันนี้เตรียมลิปสติกมานะคะสองอันด้วยกันนะคะอันหนึ่งของ Lime Crime อีกอันหนึ่งของ Armor อะไรอย่างเนี้ยนะคะ ก็ซื้อซื้อตามเว็บไซต์ทั่วไปอันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงกะว่าจะลงอันนี้เป็น base ก่อนนะคะแล้วก็ลงอันนี้ตามนะคะเพราะว่าในแบบของเขาเนี่ยคือเป็นสีแดงเชอร์รี่ก่ำเข้มแล้วก็ยัง มีแบบมีเขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้เป็นสีด้านนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวลงนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเมมออกสักครั้ง จากนั้นใช้ลิปกลอสนี้ค่ะลิปกลอสอันนี้สีแน่นมาก ขอกรีด เธอแน่นมากจริงๆค่ะ สีแน่นจริงๆนะคะนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Lime Crime นะรุ่นที่มันเป็น Colossal Gloss อะไรของเขาเนี่ยนะคะโอ้โหอันนั้นสีสุดยอดจริงนะคะอันนี้เนี่ยยังเข้มไม่เท่าเลยนะ นี่พิมทาลิปสติกเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้นี่พิมทาสีแดงนี้นะคะแต่ทีนี้รู้สึกว่าในแบบของเขาเนี่ยมันเข้มมันลึกกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นพิมเลยไปเอาอีกอันหนึ่งนะคะยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะคะแต่เป็นลิปสีดำเลยนะคะพิมพ์ป้ายออกมาตรงนี้เดี๋ยวจะมาลองผสมลงไปบนริมฝีปากเลยนะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างมันจะเละหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยอันนี้คือเรียกว่าทำให้เหมือนในแบบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับตรงนี้พิมพ์ใช้แปรงแทนนะคะไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้จากตัวเอ่อตัววอนของลิปเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตรงมุมมันจะ เกิดกระดำกระด่างมากเลย ถ้าเกิดคุณทาลิปสีเข้มขนาดนี้พิมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแปรงดีกว่านะคะ ขนาดใช้แปรงยังเบี้ยวเลยเหอะ นะแล้วก็ถ้าเกิดทาลิปสีเข้มขนาดนี้นะคะ ต้องระวังลิปสติกติดฟันด้วยนะมันจะ ดู ugly มากๆเลยเพราะว่าลิปสติกสีเข้มสุดๆติดฟันมันนะคงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นวิดีโอแรกนะคะที่เป็นวิดีโอแต่งหน้าหลังจากที่ไปตัดผม นะคะไปตัดผมมานะคะ ช่างบอกว่าพิมมีรูปผมเยอะมากเลยนะ ดูสิ เป็นไงบ้างอันนี้คือตัดมาเมื่อวานเลยนะคะนี่ยังไม่ได้ไม่ได้เซตเองนะคะนี่คือที่เขาไดให้เมื่อวานนะคะ ออกมาแบบนี้ นะคะลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะคะออกแนวสไตล์เกาหลีเดี๋ยวผมขอดูชื่อวงอีกทีนะชื่อวง Sistar นะคะออกแนวแบบจะฮิปฮอปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ Sistar พูดแบบเหมือนแอฟริกันอเมริกันนะคะเอาละค่ะลุคนี้นะคะก็เสร็จลงแล้วนะคะแต่งง่ายไม่ยากเพราะว่าตาเนี่ยแต่งง่ายมากๆนะคะมันมา tricky ตรงปากเองพี่มินคิดเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนแรกไม่ทาสีแดงไปก่อนนะคะแต่ว่าตักสองสีออกมาผสมกันข้างนอกก่อนนะคะแล้วค่อยทาทีเดียวจะ work สุดๆเลยนะคะอันนี้คือแบบตอนแรกคิดว่าสีแดงมันจะเข้มพอนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ